รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่า
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ คุณผู้ชมมาพบกับแนนทุกเช้าวันจันทร์แบบนี้นะคะ พร้อมกับสาระความรู้ด้านการเกษตรดีๆ มากมายค่ะ วันนี้นะคะพูดคุยกันเรื่องของกลุ่มยุวเกษตรกรค่ะ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่มีความสำคัญ และก็มีบทบาทต่อการพัฒนาวงการเกษตรของไทยมากๆนะคะ โดยเฉพาะการพัฒนาในอนาคตค่ะ ซึ่งกลุ่มยุวเกษตรกรกลุ่มนี้นะคะ ก็จะมีการนำเรื่องของเทคโนโลยี และองค์ความรู้ต่างๆ มาพัฒนาการเกษตร แต่การจะทำหน้าที่นี้ได้อย่างประสบความสำเร็จนะคะ ก็ต้องได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการเกษตรด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยกันถึงบทบาทหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเกษตรในการทำงานที่จะเข้าไปสนับสนุนกลุ่มยุวเกษตรกรค่ะ
ช่วง เรื่องเด่นประเด็นเกษตร ในปัจจุบันความต้องการบริโภคผลผลิตจากภาคการเกษตรมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น สวนทางกับผู้ที่ประกอบอาชีพทางการเกษตร ซึ่งมีจำนวนลดลงทำให้เกษตรกรจะต้องมีความสามารถในการเพิ่มปริมาณและคุณภาพของผลผลิต สิ่งสำคัญ คือการพัฒนาและเตรียมบุคลากรทดแทน กรมส่งเสริมการเกษตร มีนโยบายส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการจัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรขึ้น เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนด้านการเกษตร ให้กลุ่มเป็นกลไกหนึ่งในงานส่งเสริมการเกษตร เพื่อพัฒนาแก้ปัญหาหรือฟื้นฟูอาชีพการเกษตรต่อไปครับ
กลับมาติดตามเรื่องเด่นประเด็นเกษตรนะคะ ช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ถึงแนวทางการพัฒนากลุ่มยุวเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนนะคะ ซึ่งช่วงนี้เราได้รับเกียรติอย่างดียิ่งเช่นเคยค่ะ จากท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ท่านรองสุรพลจารุพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านรองอธิบดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแนนครับ
อันดับแรกคงต้องให้ท่านรองเล่าให้เราฟังถึงความเป็นมาของกลุ่มยุวเกษตรกรก่อนนะคะ ว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีความเป็นมายังไงค่ะ
คำว่ายุวเกษตรกรของประเทศไทยเนี่ยอันที่จริงเรา มีประวัติยาวนานมากนะครับ
ค่ะ
ประมาณปี 2496 นะครับ ถือว่าเป็นปีสำคัญในการที่ประเทศไทยเรามีกลุ่มยุวเกษตรกรกลุ่มแรก ขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ค่ะ
โรงเรียนพรหมานุเคราะห์ อำเภอบางประกงนะครับ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มต้นกำเนิด ซึ่งปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับ น่าชื่นชมมากมีความต่อเนื่องนะครับ กลับมาถึงกรมส่งเสริมการเกษตรนิดหนึ่งว่ากรมส่งเสริมการเกษตรนี่เรามีวิสัยทัศน์ ซึ่ง พูดชัดๆเลยว่าเป็นองค์กรหลักนะครับ ที่จะมุ่งมั่นในการที่จะส่งเสริมและพัฒนา ครอบครัวเกษตรกรให้อยู่ดีมีสุข เรื่องแรกเนี่ยเราก็ไปมองในโรงเรียน เพราะว่าเด็กตั้ง10 ขวบเนี่ยยังเรียนหนังสืออยู่ ก็มองว่า เด็กๆเหล่านี้ต้องฝึกและทำอย่างไรให้เป็นเด็กดี โดยเริ่มมองตั้งแต่จะฝึกจริยธรรมเขา
ค่ะ
ให้มีความรู้สึกที่ดี เนื่องจากว่าคำว่ายุวเกษตรกรเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ เป็นรูปใบ clover ซึ่งเราเอาสัญลักษณ์นี้มาจากต่างประเทศนะครับ แต่มาใส่ตัวอักษรเป็น4กอไก่
ค่ะ
นะครับ ซึ่งคำว่ากอไก่ทั้ง4ตัวเนี่ยจะประกอบด้วย เกตนี่หมายถึงว่า สมองนะครับ การคิดอ่าน อันที่สองคือกมล
ค่ะ
กมลเนี่ยจิตใจนะครับจิตใจต้องมีความซื่อสัตย์นะครับต่อตนเองและผู้อื่น กอที่สามคือกรแปลว่ามือนะครับก็คือต้องฝึกการใช้มือทำประโยชน์ให้กับตัวเอง
มือ
ครอบครัวและ สังคม
ค่ะ
ส่วนกอไก่สุดท้ายคือ กาย กายก็คือต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรงตรงนี้ก็นำมาสู่ในเรื่องของที่จะต้องพัฒนาเยาวชนเกษตรของเราให้เข้มแข็งทั้ง4ด้านนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่อดีตจนถึง ปัจจุบันเนี่ยนะฮะเรามียุวเกษตรกรประมาณ 6,000 กลุ่ม แต่อย่างไรก็ตามเรากำลังมีการประเมินถึงว่า 6,000 กลุ่มเนี่ยตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง บางทีน้องๆอาจจะ
มีความสัมฤทธิ์ผลในการเข้าเป็นสมาชิกยังไงบ้างนะคะ
ใช่ ไป ใช้ประโยชน์จากการเป็นสมาชิกได้อย่างไรบ้างเพราะหลักของการเป็นสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรเนี่ยประโยชน์ที่น้องๆจะได้รับมากมายเหลือเกินนะครับ
จริงๆแล้วอย่างที่ท่านรองอธิบดีเล่าให้เราฟังเนี่ยเราก็จะพอเห็นภาพเลยว่ากลุ่มยุวเกษตรกรเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญแล้วเมื่อสักครู่ท่านก็พูดถึงเรื่องของการพัฒนาแนวทางการพัฒนาที่กรมส่งเสริมการเกษตรได้วางไว้แล้วก็ได้ทำไว้ทำยังไงให้พวกเขามีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นในอนาคตแล้วก็มีความรักความศรัทธาในการประกอบอาชีพการเกษตรในอนาคต
จากสถิติของกรมการปกครองเนี่ย อายุเยาวชนอายุระหว่าง 10 ถึง 25 ปีนี้มีประมาณไม่ต่ำกว่า 15 ล้านคน
ค่ะ
ของไทยเราเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่สำคัญมากนะครับเราจะต้องเพิ่มพูนองค์ความรู้ให้กับน้องๆเยาวชนกันอย่างขนาดใหญ่และ โดยเฉพาะการที่จะมาตั้งกลุ่มยุวะเพิ่มเติมเนี่ยเราจะมองไปหนึ่งก็คือ ต้องมีการฝึกระเบียบวินัยให้เข้มแข็งก่อน สำคัญมากอันนี้ถ้าพื้นฐานดี อย่างอื่นไปได้ดีแน่และอีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของการให้ความรู้ด้านวิชาการเกษตร
ค่ะ
แล้วก็ต่อยอดไปจนกระทั่งไปพัฒนาเป็นอาชีพต่อไปได้นะครับรวมถึงขณะนี้เราก็จะมีความร่วมมือกับภาคเอกชน
ค่ะ
ซึ่ง เดือน เมษายนเนี่ยนะครับก็คาดว่าเราจะได้ยุวเกษตรกรรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกประมาณ 50 คน โดยไปร่วมกับโครงการ My Little Farm นะครับเด็กไทยหัวใจเกษตรกับตอนนี้ก็มีการคัดเลือกนักเรียนจากหลายโรงเรียนเลยทั่วประเทศนะครับคัดมา 10 โรงเรียนโรงเรียนละ 5 คน มาฝึก ด้านการเกษตรแล้วทางกรมเสริมเกษตรร่วมกับมูลนิธิส่งเสริมยุวเกษตรกรไทยเนี่ยก็เข้าไปเติมเต็มความรู้ในเรื่องของยุวเกษตรกร
เราตั้งความหวังไว้ว่ายังไงบ้างคะท่านรองคะจากการพัฒนาแบบนี้เนี่ยโดยเฉพาะในตอนนี้ ดูแล้วสถิติคนที่จะประกอบอาชีพด้านการเกษตรเนี่ยมันดูแล้วเหมือนจะน้อยลงน้อยลงทุกที
ลดน้อยถอยลง
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าถ้าหากว่าเรามีการเตรียมความพร้อมที่ดีนะครับเยาวชนโดยเฉพาะเราใช้คำว่ายุวเกษตรกรรุ่นใหม่ที่กำลังเติมเต็มไปเนี่ยน่าจะเป็นต้นแบบที่ดีแล้วก็ขณะนี้มีหลายภาคส่วนเลยที่เข้ามาให้ความสนใจและร่วมมือนะครับ ถึงแม้ว่าถ้ายุวเกษตรกรเรียนจบไปแล้ว ไม่ได้เรียนต่อ แล้วก็สนใจอยากจะไปประกอบอาชีพขณะนี้ ทางมูลที่ส่งเสริมยุวเกษตรกรไทยก็เข้ามาร่วมมือ โดยจะจัด ไปฝึกงานตามภาคีต่างๆ เครือข่ายต่างๆนะครับพอฝึกงานแล้วถ้าสนใจอาชีพ ทางมูลที่เขามีทุนสนับสนุนให้อีก
ค่ะ
นะครับกรมเสริมเองก็จะตามเข้าไปให้ความรู้เพิ่มเติม ตรงนี้ก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ว่าเราจะมีหลายๆทางเลือกให้กับน้องๆเยาวชนที่เข้ามาร่วมวงการยุวเกษตรกร
อีกหนึ่งงานสำคัญที่จะมีขึ้นในปลายปีนี้ก็คือการจัดชุมนุมการจัดงานชุมนุมยุวเกษตรกรโลกใช่ไหมคะอันนี้เราจะเป็นเจ้าภาพด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับประเทศไทยได้รับเกียรติ เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมนะครับยุวเกษตรกรโลกครั้งที่ 10ระหว่างวันที่ 11 ถึง 18 พฤศจิกายน 2556 นะครับ ซึ่งงานนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับ องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงตอบรับที่จะมาเป็นองค์ประธานให้นะครับจะเสด็จมาในวันที่ 12 เปิดงานให้และจะส่งบรรยายพิเศษให้ด้วยตรงนี้ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยครับ ต่างชาติจะมาร่วมงานตอนนี้ก็เป้าหมายเราไม่ต่ำกว่า 80 ประเทศนะครับมาจากทั่วโลกแต่เป้าหมายคนไทยก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเบ็ดเสร็จแล้วผมว่าไม่ต่ำกว่า 1,500 คนสำหรับการจัดงานครั้งนี้
สุดท้ายอยากให้ท่านรองฝากถึงเยาวชนนะคะโดยเฉพาะน้องๆคนรุ่นใหม่ที่ตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นสมาชิกยุวเกษตรกรแล้วหรือคนที่กำลังอยากจะเข้ามาเป็นสมาชิกยุวเกษตรกรสิ่งที่น้องๆกลุ่มนี้จะทำได้คืออะไรและอยากจะฝากความหวังอนาคตการประกอบอาชีพทางการเกษตรไว้น้องๆกลุ่มนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ เป็นโอกาสดีนะครับน้องๆลูกๆหลานๆเนี่ยที่ยังเป็นนักเรียนอยู่สิ่งที่น้องๆจะได้นั้นมากมายจริงๆโดยเฉพาะภาวะผู้นำความเป็นผู้นำการกล้าแสดงออกนะครับมีจิตใจชอบช่วยเหลือผู้อื่นอันนี้เป็นพื้นฐานของคนเลยนะที่จะต้องฝึกนะครับนอกจากนั้นก็ในเรื่ององค์ความรู้และการปฏิบัติจริงจาก วิทยากรหรือใครก็แล้วแต่ที่จะมาถ่ายทอดให้เราเนี่ยเราจะได้เรียนรู้มากมายนะครับแล้วผมมั่นใจว่า ในยุคอันใกล้นี้ที่เราจะก้าวไปสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยเนี่ย น้องๆเยาวชนอาจจะต้องมีความพร้อมมากขึ้นอยากฝากน้องๆเชิญชวนถ้ามีการรับสมัครยุวเกษตรกรที่พื้นที่ใดรีบสมัครเลยนะครับ
คุณผู้ชมคะจริงๆวันนี้นะคะเราได้พูดคุยกับท่านรองอธิบดีนะคะเราก็ได้เห็นภาพเลยนะคะว่ากลุ่มยุวเกษตรกรเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่มีความสำคัญนะคะและการทำงานของกรมส่งเสริมการเกษตรที่ได้ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องก็คือมุ่งพัฒนาให้กลุ่มยุวเกษตรกรมีความเข้มแข็งเริ่มตั้งแต่พื้นฐานนะคะซึ่งถ้าทุกคนทำได้นะคะก็จะทำให้อาชีพการเกษตรของไทยนั้นมีการพัฒนาอย่างมั่นคงและยั่งยืนแน่นอนนะคะวันนี้ขอบพระคุณท่านรองอธิบดีมากๆที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาของรายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรประจำสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมสามารถเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกันนะคะจะแนะนำและติดชมรายการได้นะคะตามที่อยู่นี่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะหรือว่าจะติดตามชมรายการย้อนหลังนะคะที่เว็บไซต์ของกลุ่มเผยแพร่ และประชาสัมพันธ์กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
เราคือผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนทรัพย์สินในพื้นดินให้มีความหมาย เกษตรกรต้องสุขสบาย พวกเราทั้งหลายคอยช่วยกันสร้างความเข้มแข็ง เกษตรกรอยู่ดีกินดี มีศักดิ์ศรีเป็นผู้ชนียบุคคล ประเทศไทยพ้นความยากจน เมื่อทุกๆคนเห็นคุณค่าเกษตรกร